โควิดวันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อใหม่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตอีก แปดสิบ ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยสะสม หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สามล้านสามแสนสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม แปดสิบ ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า ราย หายป่วยเพิ่ม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว สองแสนสามหมื่นหกร้อยสาม ราย